สวัสดีครับ พบกับพวกเราครอบครัวตัวกลมทางช่องมีกะตังค์ชาแนลกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มจะหนาวนะครับ งั้นเราไปทานเมนูคลายหนาวกันดีกว่าครับ และถ้าจะพูดถึงเมนูคลายหนาวแล้วนะครับ ก็คงไม่มีเมนูอะไรเหมาะไปกว่าเมนูหมูกระทะแล้วครับ พวกเราก็เลยพาเพื่อนมาร้านหมูกระทะชื่อดังย่านคลองหกลำลูกกานะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านร่ำรวยหมูกระทะครับ ร้านร่ำรวยหมูกระทะแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ช่วงคลอง 6 ถึงคลอง 7 อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี อยู่ใกล้ๆตลาดชัชวาลคลอง 7 ครับ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ร้านร่ำรวยหมูกระทะแห่งนี้นะครับ จะเป็นร้านในสไตล์บุฟเฟ่ต์นะครับ คิดราคาเป็นต่อท่านนะครับ บรรยากาศในร้านนะครับก็เป็นแบบที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ลูกค้าเขาเยอะมากนะครับเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจสายหมูกระทะของย่านนี้เลยล่ะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเรทราคาบุฟเฟ่ของที่นี่นะครับ ผู้ใหญ่ 99 บาท เด็กเพียง 79 บาท ถ้ามาคนเดียว 129 บาทครับ ราคานี้ยังไม่รวมเครื่องดื่มนะครับเรียกได้ว่าคุ้มมากเลยล่ะครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นอาหารบุฟเฟ่ที่เขาเตรียมไว้ต้อนรับลูกค้านะครับ ก็จะมีเนื้อสัตว์หมักสูตรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูสไลด์นะครับ หมูหมักสูตรต่างๆนะครับ เนื้อไก่นะครับ ปลาดอลลี่นะครับ หมูเด้งก็มีนะครับ ปลาหมึกกรอบก็มาครับ ปูอัดนะครับ เต้าหู้นะครับ ลูกชิ้นเกี๊ยวกรอบนะครับ เส้นบะหมี่นะครับ เส้นบะหมี่หยกนะครับ แล้วก็จะมีผักต่างๆนะครับ ทั้งผักบุ้งนะครับ ผักกะหล่ำผักกาด แครอท ข้าวโพด และไข่ไก่นะครับ ถัดมาก็จะเป็นของหวานซึ่งเป็นน้ำแข็งใสนะครับ และส่วนที่เป็นทีเด็ดของทางร้านนะครับ คือตรงนี้นะครับ จะเป็นน้ำจิ้มนะครับ ซึ่งจะมีให้เลือก 3 แบบนะครับ จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มชาบูครับ เห็นแบบนี้แล้วไม่เชื่อต้องเชื่อนะครับ ว่าร้านร่ำรวยหมูกระทะบุฟเฟ่นะครับเขาจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับ เพียงแค่ท่านละ 99 บาทเท่านั้นเองครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าราคานี้ยังมีอยู่จริงครับ และตอนนี้พวกเราครอบครัวตัวกลมก็เริ่มหิวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวขอตัวพวกเราครอบครัวตัวกลมเตรียมตัวรับประทานหมูกระทะบุฟเฟ่ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันครับ ตอนนี้หมามีคนสวยของเรานะครับ ก็นำทีมพาพี่มีตังและน้องมีพร้อมนะครับ เข้าไปเลือกที่นั่งในการรับประทานหมูกระทะบุฟเฟ่ของร้านร่ำรวยหมูกระทะนะครับเอาละครับได้ที่นั่งแล้วครับน้องมีพร้อมครับเชิญด้านนี้ครับ นี่ตรงนี้ดีกว่าครับจะเหมาะกับน้องมีพร้อมมากกว่าครับเดี๋ยวมีเรื่องเก้าอี้ให้นะครับ เอาอึ๊บขึ้นมานั่งได้เลยครับ น้องมีพร้อมครับ เนี่ยมานั่งครับเคาะโต๊ะครับถ้าจะหิวมากนะครับ เนี่ย ใจเย็นๆก่อนนะครับ น้องมีพร้อมครับเดี๋ยวมามีขอนั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเรานั่งเสร็จแล้วก็เอาสัมภาระวางไว้ที่โต๊ะกันก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับ น้องมีพร้อมเดี๋ยวมามีสั่งเครื่องดื่มดับกระหายให้กับน้องมีพร้อมก่อนนะครับ บรรยากาศในร้านนี่ก็โล่งสบายมากนะครับแต่แขกแน่นเต็มร้านเลยนะครับ เนี่ยดีนะที่เรามาไวไม่งั้นนี่โหคงจะหาที่นั่งลำบากน่าดูนะเนี่ยเอาละครับ เห็นมุมตักอาหารทางด้านนู้นแล้วครับเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้หมามีก็นำทีมครอบครัวโตกลมนะครับ มุ่งหน้าไปยังโต๊ะจุดตักอาหารนะครับ ทุกคนรู้หน้าที่กันแล้วใช่ไหมครับเอาละครับเตรียมภาชนะใส่อาหารกันได้เลยครับ เอาละครับตอนนี้ก็ได้ภาชนะใส่อาหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดินหน้าไปยังจุดตักอาหารกันเลยดีกว่าครับน้องมีพร้อมก็ เต้นเป็นกำลังใจให้กับพี่มีตังค์และมัมมี่นะครับ <laughs> นำทีมมาแล้วครับเอาละน้องมีพร้อมจะตักอะไรครับอ๋อจากหมูสามชั้นใช่ไหมครับน้องมีพร้อมตักตรงนี้นะเดี๋ยวมัมมี่กับพี่มีตังจะไปตักทางโน้นนะ ตอนนี้พี่มีตังของเราก็ลงมือตักไปที่ปูอัดนะครับค่อยๆบรรจงหยิบใส่จานนะครับ อย่างเป็นมืออาชีพมากเลยครับ ส่วนบะหมี่ของเราก็ตักผักแครอทข้าวโพดนะครับแล้วก็เส้นบะหมี่นะครับ ครอบครัวของเราแบ่งงานกันทำอย่างเป็นระบบครับแสดงออกให้เห็นถึงความชำนาญในการกินบุฟเฟ่มากเลยนะครับเนี่ยพี่มีตังตักอะไรต่อครับเนี่ยโอ้ปูอัดมันหล่นแล้วครับงั้นเดี๋ยวมามีช่วยตักให้นะครับหยิบคีบมาทีละชิ้นครับพี่มีตังไม่ต้องใจร้อนครับเดี๋ยวทานไม่อิ่มแล้วมาตักกันใหม่ครับตอนนี้ดูแบบว่าจะเต็มไม้เต็มมือกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปวางไว้ที่โต๊ะกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยมาตักกันใหม่นะครับพี่มีตังครับวันนี้พวกเราทานกันให้เต็มที่นะครับไม่อิ่มไม่กลับครับน้องมีพร้อมมาปิดท้ายขบวนหน่อยครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาตักอาหารกันใหม่นะครับ โอ้โหอาหารเต็มโต๊ะเลยครับนี่ขนาดผัดแรกนะครับเนี่ยเราไปชมใกล้ๆดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างครับโอ้โหทั้งหมูสไลด์นะครับทั้งหมูหมักน้ำมันงานะครับปูอัดลูกชิ้นนะครับมีแต่ของน่าทานทั้งนั้นเลยครับโอ้โหยิ่งบนเตานะครับ อากาศเย็นๆอย่างนี้นะครับต้องหมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่งจริงๆครับ เอาละครับตอนนี้หม่ามีก็ประเดิมเป็นคนแรกนะครับด้วยการตักเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่สุกแล้วขึ้นมานะครับ ดูน่ารับประทานมากๆเลยนะครับเนี่ย อากาศหนาวๆแบบนี้ไม่มีอะไรมีความสุขเท่ากับการทานหมูกระทะอีกแล้วล่ะครับเป็นอย่างไรบ้างครับพี่ตังอร่อยไหมครับแต่ดูเหมือนว่าพี่มีตังจะไม่สะดวกตอบคำถามในตอนนี้นะครับไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวเราไปรอสัมภาษณ์หม่ามีหลังจากทานคำแรกดีกว่านะครับว่าหมูกระทะที่ร้านร่ำรวยอร่อยไหมครับหม่ามีครับเป็นไงครับโอ้เยี่ยมมากเลยใช่ไหมหม่ามีครับ โอ้โหดูสิครับเพื่อนๆครับน่าทานมากๆเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวป๊าจะทำการจัดเรียง3ชั้นสไลด์ไว้บนเตาก่อนนะครับน่าทานมากจริงครับ ว่าไงครับมีพร้อมครับ อร่อยไหมครับมีพร้อมครับ ตอบเสียงดังฟังชัดมากครับโอ้สะกิดด้วยครับเยี่ยมมากเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวน้องมีพร้อมรอทาน3ชั้นที่ป๊าย่างไว้นะครับรับรองครับว่าอร่อยสุดๆครับดูเหมือนว่าแค่ย่างจะไม่พอครับต้องลวกด้วยครับเนี่ยเรียกว่าต้องใช้พื้นที่บนกระทะให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับได้พื้นที่สำหรับย่างนะครับแบบนี้ก็จัดเลยครับน้องมีพร้อมทานอะไรครับอ๋อเกี๊ยวเหรอครับขอป๊าทานบ้างสิครับ โอ้ตักให้ป๊าแล้วครับ อีกนี้เขาจะถึงปากป๊าครับ ลำบากน่าดูครับขอใช้มือหยิบเลยแล้วกันครับ กรอบอร่อยมากครับน้องมีพร้อมครับ เยี่ยมไปเลยครับ ดูเหมือนตรงเตาลวกนี้จะมีพื้นที่ว่างนะครับเดี๋ยวป๊าจับหมูเด้งมาใส่ดีกว่าครับกำลังเป็นเทรนครับ ค่อยๆตักหมูเด้งนะครับเดี๋ยวน้องมีพร้อมรอทานนะรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ ดูกระหยิ่มยิ้มย่องครับรอทานแล้วป๊า เดี๋ยวป๊าจะลวกให้เหมือนลูกชิ้นเลยนะพี่มีตังค์กับน้องมีพร้อมรอทานได้เลยรับรองอร่อยแน่นอน เรียบร้อยที่เหลือก็รอให้แค่สุกนะครับ และในระหว่างที่รอหมูเด้งสุกนะครับเดี๋ยวป๊าป๊าจะไปตักอาหารมาเพิ่มนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะครับ ที่ร้านร่ำรวยหมูกระทะบุฟเฟ่ที่นี่นะครับเขาบรรยากาศดีมากนะครับและอาหารที่นี่นะครับเขาใช้แต่วัตถุดิบชั้นดีนะครับแถมราคานี่ก็น่ารักมากเลยครับเพียงแค่ท่านละ99 บาทเท่านั้นเองครับร้านดีๆแบบนี้พวกเราครอบครัวตัวกลมต้องบอกต่อครับ เดี๋ยวป๊าขอกลับไปนั่งรับประทานหมูกระทะต่อที่โต๊ะก่อนนะครับ เอาละครับเดี๋ยวจะมาทำการรีวิวน้ำจิ้มทั้ง3สไตล์ของทางร้านร่ำรวยหมูกระทะก่อนนะครับเริ่มที่ถ้วยแรกนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับเอาละครับเดี๋ยวป๊าจะทานคู่กับหมูเด้งนะครับเอาละจิ้มไปที่เรียบร้อยครับคำแรกครับ โอ้จี๊ดจ๊าด อร่อยมากๆนะครับ ถ้าทานคู่กับปลาหมึกกรอบนะครับเยี่ยมไปเลยครับแต่เผ็ดนิดๆครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบทานแบบเผ็ดนิดๆนะครับเอาไปเลยครับ9เต็ม10ครับ ถ้วยต่อไปนะครับเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะครับถ้วยนี้นะครับเดี๋ยวป๊าจะทานคู่กับหมูเด้งนะครับนี่ครับจิ้มไปแล้วครับต้องคลุกเคล้าให้ทั่วครับเอาละครับ ป๊าขออนุญาตนะครับ โอ้โหถ้วยนี้นี่ก็กลมกล่อมครับจะไม่เผ็ดมากนะครับเยี่ยมครับเด็กๆทานได้ครับรสชาติจะเน้นไปทางเปรี้ยวหวานนะครับเหมาะสำหรับเด็กๆครับเอาไปเลยครับ9เต็ม10ครับและสำหรับถ้วยนี้ครับเป็นน้ำจิ้มสูตรเฉพาะของทางร้านร่ำรวยหมูกระทะนะครับซึ่งจะมีความเผ็ดขึ้นมาอีกระดับนะครับเดี๋ยวป๊าจะทานคู่กับหมูเด้งนะครับเอาละครับคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ ขอแบบคำนี้แบบเน้นๆหน่อยดีกว่าครับนี่นะครับได้แล้วนะครับ เดี๋ยวป๊าขออนุญาตทานนะครับเอาละครับ โอ้โหรสชาตินี่ ทั้งหอมทั้งอร่อยโอ้โหเยี่ยมมากเลยครับถ้วยนี้นะครับเอาไปเลยครับ9เต็ม10อีกเช่นกันครับ บอกได้เลยนะครับว่าน้ำจิ้มหมูกระทะของร้านร่ำรวยนี่ครับอร่อยทุกสูตรเลยครับ บอกได้เลยนะครับว่าทีเด็ดของทางร้านนี่อยู่ที่น้ำจิ้มเลยครับป๊าป๊า confirm ครับ ถ้าป๊าป๊า confirm คนเดียวเพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อเดี๋ยวเรามาถามหม่ามี้กันดีกว่าครับว่าเป็นไงครับหม่ามี้น้ำจิ้มที่นี่อร่อยไหมครับ เยี่ยมใช่ไหมครับหม่ามี้ครับนี่ครับหม่ามี้ก็ confirm เหมือนกันครับแล้วถ้าเพื่อนๆยังไม่เชื่ออีกนะครับให้ภาพเล่าเรื่องกันดีกว่าครับว่าหม่ามี้ทานไม่หยุดเลยครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ เป็นไงครับหม่ามี้อร่อยถูกใจใช่ไหมล่ะครับหม่ามี้ กลับมาที่ป๊าอีกครั้งนะครับซึ่งกำลังเพลิดเพลินกับการทานหมูกระทะของร้านร่ำรวยนะครับไม่สนใจครับว่ามีพร้อมสะกิดทำไมครับป๊าทานอยู่ครับ ขอทานก่อนนะครับน้องมีพร้อมครับ ไม่แบ่งลูกเลยนะครับเนี่ยมีพร้อมถามอาหารอร่อยไหมป๊าโอ้เยี่ยมไปเลยครับลูกมีพร้อมจะเอาอะไรครับเนี่ยอ๋อเอาหลอดใช่ไหมครับนี่ป๊าหยิบให้แล้วครับนี่หลอดครับ ดูดได้เลยครับมีพร้อมเดี๋ยวป๊าขอลุยหมูกระทะต่อก่อนนะครับ หมูกระทะที่ร้านร่ำรวยนี่เขาอร่อยจริงๆนะครับเนี่ยวัตถุดิบที่เขาใช้ก็สะอาดถูกหลักอนามัย น้ำจิ้มของร้านเขาก็อร่อยทั้ง 3 สูตรเลย และราคาของหมูกระทะที่นี่ถ้าเทียบกับคุณภาพนะครับโหบอกเลยครับว่าน่ารักมาก เยี่ยมจริงๆ ยืนยันกับเพื่อนๆได้เลยนะครับ ว่ามาทานหมูกระทะที่ร้านร่ำรวยหมูกระทะเนี่ยคุ้มค่าสุดๆครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีโอกาสผ่านมาแถวคลองหกลำลูกกานะครับลองแวะมาทานกันดูนะครับ ที่ร้านร่ำรวยหมูกระทะบุฟเฟ่ต์อร่อยสุดคุ้มเพียงแค่ท่านละ 99 บาท รับรองนะครับว่าถูกใจเพื่อนๆสายหมูกระทะแน่นอนครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่มีตังน้องมีพร้อมและพวกเราครอบครัวตัวกลมต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้ครั้งหน้านะครับ พวกเราจะนำสาระดีและความบันเทิงมาฝากเพื่อนอีกนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ bye bye ครับ